สวัสดีค่ะ ดิฉันนางกัญญาหานโยธิน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนเทศบาลบ้านสมอโปง สังกัดเทศบาลเมืองหัวหิน อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ดิฉันถือกำเนิดที่หัวหิน ตั้งแต่จำความได้ ก็รู้จักกับการละเล่นพื้นบ้านผีพุ่งใต้ชาวหัวหิน จึงมีเจตนาอยากสืบทอดประเพณีการละเล่นพื้นบ้านผีพุ่งใต้ของชาวหัวหิน ในปัจจุบันยังคงมีชาวบ้านเพียงกลุ่มเดียวเท่านั้นที่สืบทอดและเล่นในงานประเพณีวันสงกรานต์ของทุกปี ซึ่งการละเล่นดังกล่าว จะมีประโยชน์ในการพัฒนาการเรียนรู้วิชานาฏศิลป์ และก็ยังก่อให้เกิดประโยชน์แก่ครูผู้สอนนาฏศิลป์ และเรื่องราวต่างๆในท้องถิ่นของนักเรียน ให้มีความรู้มากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถนำไปใช้เพื่อเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในโรงเรียนและท้องถิ่นของตนเอง นับต่อจากนี้ไป ขอเชิญทุกท่านได้ชมสารคดีสั้น ในเรื่องราวที่ดิฉันได้ได้เรียบเรียง โปรดติดตามชมได้แล้วค่ะ
เฮ ลาโล เฮโลเฮลา เอวกลมผมผูกโบ เฮ ลาโล เฮโลเฮลา พวกเราชุมชน อย่าให้ใครหมิ่น หัวหิน ถิ่นมนต์ขลัง
มีนักมวยดังชื่อโผนกิ่งเพชร
เอาเฮ ลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
แห้งแตงปลา
สารพาเอโล
ขนมจีนน้ำยา
สารพาเอโล
เต้าปูปลา
สารพาเอโล
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
พักยักษ์สา
นางสีดา
ไปโลกา
สารพาเอโล
ไปนางบุญโท
นมโตข้ามเดียว
กันปากเปรี้ยว
เกี้ยวนางมนโท
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
ปีนี้ส้มซ่า
ปีหน้าส้มโอ
ใครอยากมีผัว
ไม่ต้องกลัวท้องโต
ใครอยากมีเมีย
ไม่ต้องกลัวเมียด่า
ปีนี้เมียด่า
ปีหน้าผัวตาย
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
มีมะกรูด
มาแลกมะนาว
มีลูกสาว
มาแลกลูกเขย
ลูกสาวของใคร
อุ้มท้องกลับมา
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
เอคลาที่มาหลอกแก้ว
มาสูญให้แล้วข้ามบ้านออกไป
ฝาไปโดนสะดือ
ขวาไปโดน
ลาละมือ
แช่ไว้แช่ไว้
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
ขอเริ่มเติมต่อ
ถึงช่อกัญชา
ไม้ไผ่ป่า
มาทำเป็นบ้อง
เจาะรูข้างป้อง
เรียกว่าบ้องกัญชา
ที่หนึ่งนงนุช
บ้องที่สองกุศวา
ที่สามองค์อาจ
เฮ้ยไม่กลัวใคร
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
แต่ชาแต่
เขาแห่ยายมา
พอถึงศาลา
เขาวางยายลง
พอยายก้งโค้ง
เห็นผีพุ่งใต้
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
โยแม่แก้ว
มายาวไม่ยวก
ข้าหาจวก
นุ่มยางตรงเต
มีใครขอ
กูขอกูเอง
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
เอคลาที่มาหลอกแก้ว
มาสู่ได้แล้วข้ามบ้านออกไป
ปากหวานไปโดนสะดือ
โดนสะดือ
ลาละมือ
แช่ไว้แช่ไว้
แค่ไว้ให้นานนาน
แช่ไว้ให้นาน
ถูกที่สำคัญ
แช่ไว้แช่ไว้
เฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
เอาเฮลาโล
สารพา
เฮโลเฮลา
สารพาเอโล
แต่ชาแต่
เขาแห่ยายมา
ถึงศาลา
เขาวางยายลง
พอยายก้งโค้ง
เห็นผีพุ่งไป
เฮลาโล
สารพา
เฮโเฮลา
สาปาเอโล
ละเล่นผีพุ่งใต้ในอดีตนั้นมีบทเพลงซึ่งมีเนื้อหาสะท้อนวิถีชีวิตและความเป็นอยู่ของผู้คนในท้องถิ่นนั้นๆเป็นการพบปะกันของชายหญิงที่เกิดจากการรวมกลุ่มคนเพื่อแสวงหาความสนุกสนานเพลิดเพลินช่วงเทศกาลสงกรานต์ทำนองเพลงในอดีตจึงมีเนื้อหาในเชิงเกี้ยวพาราสีปะทะคารมระหว่างชายหญิงสะท้อนให้เห็นว่าสังคมยอมรับผู้เล่นเหล่านี้ให้สามารถแสดงออกได้อย่างอิสระและให้ความเป็นกันเองการละเล่นผีพุ่งใต้ในปัจจุบันนั้นมีเนื้อร้องที่ต่างจากอดีตเพราะในปัจจุบันมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเพลงใหม่ซึ่งมีทั้งที่เป็นพ่อเพลงแม่เพลงอาชีพและที่เป็นพ่อเพลงแม่เพลงสมัครเล่นพ่อเพลงแม่เพลงสมัครเล่นร้องโดยไม่มีกฎเกณฑ์ตายตัวแต่ใช้วิธีหลักจำและรวบรัดตัดความตัดเนื้อหาได้ตามใจชอบเนื้อร้องส่วนใหญ่เน้นการสร้างความรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแก่คนในสังคมเพลงที่สืบทอดเกิดจากการรวมหมู่ของชาวประมงและสอดแทรกความรู้ต่างๆได้แก่แนวทางการดำเนินชีวิตและค่านิยมต่างๆในสังคมการเปลี่ยนแปลงทางสังคมนั้นมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงเนื้อร้องเนื้อร้องจึงเน้นการระบายความกดดันอันเนื่องมาจากภาวะเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไปจากอดีตมีการปลุกจิตสำนึกให้ผู้ฟังเกิดความรู้สึกรักถิ่นฐานบ้านเกิดและให้เห็นความสำคัญของบ้านเกิดของตนดังบทเพลงที่ว่า